สี่เดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้สี่แล้วพร้อมที่ผสมพันธุ์เนาะ
ครับสิเขาสี่เดือนแล้วครับพร้อมที่จะผสมพันธุ์พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์
โอ้
หนูซุ่มนี่
อืมเดี๋ยวนี่แต่ตัวงาม
ครับ
พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น โดยการสนับสนุนของศรีเมืองแกนรีสอร์ท รีสอร์ทตั้งอยู่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ พาพี่พาน้องมามาเลาะคือเก่าล่ะพี่น้อง คันแม่นสมัยก่อนนี่เลาะนี่คือคนขี้คร้านพี่น้อง บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เลาะไปหั้นเลาะมานี่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งฟาร์มหนู ครับฟาร์มหนูเงินแสนพี่น้อง มนชัยฟาร์ม ตั้งอยู่บ้านป่ายางเหนือ ตำบลหนองย่อง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ มาสอบถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ เสี่ยมนมนชัยครับพี่น้อง ว่าเป็นแนวใด เพื่อพี่น้องจะได้เป็นแนวทางในการอยู่หากินเนาะพี่น้อง ครับเดี๋ยวเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ
เจ็ดมกราปีหกสองผมเฮ็ด
อืม ครับ
มีหนูอยู่ทั้งเบิดสี่ตัว
ตอนแรกนั่นน่ะเฮาเฮาไปได้หนูมาใส่สี่ตัวนี่
ไปซื้อเอาเลยครับซื้อเอาจากไอ้ฟาร์ม
ซื้ออยู่
ใหญ่เขาเจ้ามา
ทางใดล่ะฟาร์มใหญ่ทางใด
นี่แหละครับอยู่แถวปะคาดนี่แหละครับ
อ๋อบ้านปากคาด
ของพญสุบิน
ไปซื้อมาสี่ตัว
สายไอ้
สี่ตัวตัวผู้จักตัวตัวแม่จักตัวครับนี่
ตัวผู้ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งแต่สี่ตัว
เป็นสองคู่นะครับเป็นสองคู่
อ๋อสองคู่ ตั้งแต่ปีหกสองนี่
เงินบ่มีครับช่วงนั้น
อ่าเขาซื้อหลายในละสองคู่
ซื้อสองคู่นี่ สิบหกร้อยวะ
โอ้เขาเจ้าขายคู่ละ
สิบหกร้อยครับ
คู่ละคู่ละคู่ละแปดร้อย
แมนครับคู่ละแปดร้อย
อ๋อมาในหลังจากตัวเมียสองตัวผู้สองมันมาออกลูกยังไงบันต่อมามัน
ต่อมามันก็บ่มีลูกแหละครับมาเลี้ยงอยู่ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน
ครับ
ด้วยความใจร้อนเจ้าของ
อ่า
อ่าพอดีก็เก็บเงินได้แน่ช่วงนั้นก็มีงานร้องเพลงแน่งานลำแน่
อืมเป็นเป็นนักร้องเป็นหมอลำนำบ่
แมนครับเป็นนักร้องนำเป็น
อยู่อยู่คณะใดล่ะครับ
อยู่กับหลายคณะครับแล้วแต่เพิ่นสิจ้างไปแต่ตอนนี้ก็ประจำอยู่กับอาจารย์วิรพงศ์นะครับท่องเพชรโปรืโมชั่นอำเภอโซ่พิสัยนี่ครับ
อ ม อืม ก็เป็นตลาดเด้เนาะ
แมนครับ
ครับ
ประจำอยู่หั่นแหละครับเงินมาแน่งานล่ำกันล่ำได้ร้องเพลงได้จากติดแฟนเพลงแน่จากคา
แต่สี่สี่ตัวนี่
เมียคาล่าเจ้าของแน่จังสี่ก็มาเก็บผสมเล็กผสมน้อยไป
เพิ่มจากเพิ่มจากสองคู่เป็นจักคู่แล้วบัดนี้
ครับคอยซื้อเพิ่ม เพิ่มจากสองคู่ก็เป็นสิบเลยครับ
โอ้เป็นสิบเลย
ครับเป็นสิบเลย
ครับสิบคู่
ลงเทียเดียวอยู่กับประมาณ เป็นชุดนะบาบาทที่เป็นชุดชุดหนึ่งก็มีอยู่สามตัวเป็นผูหนึ่งเมียสองอย่างสี่นะครับ
ผู้หนึ่งเมียสองแต่ละแต่ละแต่ละคอกแต่ละคอกเนี่ย
แมนครับ แมนครับแต่ละบ่อนี่แหละครับเป็นผูหนึ่งเมียสอง
อ๋อ
ชุดหนึ่งก็ผมไปซื้อมากก็ดูจะแพงอยู่ครับชุดละพัน แปดผมก็ซื้อครับพันแปดพันห้าจังซี่
โอ้ พันห้าร้อยพันแปดร้อย
ครับก็แล้วแต่แล้วแต่สายพันธุ์
สองสองต่อหนึ่งนั่นว่าเถอะไป
แมนครับ
อืม
ก็บ่เสมอไปได้ครับราคาหนู
ขึ้นขึ้นลงลงบ่ครับ หรือตัวน้อยตัวใหญ่
ก็ก็แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ถ้าถ้าสายพันธุ์ใหญ่ยาวเชี่ยงยักษ์จังซี่ก็อีกราคาหนึ่งเลยครับ
โอ
หนู้นี่หนูหนูคือกันแต่ว่าหนูโตบ่คือกันเลยครับผู้ละบางโตกับตัวน้อย
ครับ
บางสายพันธุ์กับตัวใหญ่จังซี่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับ
ครับมันเป็นมันเป็นหนูหนูพุกบ่
อันนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นหนูพุกผสมกับหนูแผง
อ๋อเป็นหนูผสม
จึงออกมาเป็นสายพันธุ์ ที่คนเลี้ยงกันอยู่คู่มือนี่แหละครับ
เป็นหนูพุกผสมกับหนูแผงเป็นเป็นลูกผสมเนาะว่าซั่นเนาะ
แมน แมนครับ แมนเป็นลูกผสม จังออกมาเป็นลักษณะนี้ประมาณนี้นะตามที่ผมน่าจะสังเกตจากการเป็นผู้เลี้ยงมาปีต้นๆปีเศษๆนี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับ บัดนี้หนูหลังจากนี้มันมันมันออกปีหนึ่งจักเที่ยบัดหนูนี่
หนูปีหนึ่งนี่ตามได้ออกนี่ก็อยู่ประมาณ
สองเดือนเที่ยหนึ่งบ่คอกหนึ่งหรือสามเดือนคอกหนึ่ง
ของผมนี่มันเดือนชนเดือนนะครับสองแม่อยู่เนี่ยครับ
โอ้ เดือนส้นโอ้หมายถึงว่าบ่เอาเอาแต่ละแม่นี่มันจะออกจั่งใดแต่ละ
แต่ละแม่นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณที่ สองเดือน
สองเดือนออกคอกหนึ่งสองเดือนคอกหนึ่งปีหนึ่งหกรุ่นเนาะว่าง่ายๆ
แมนสองเดือน แมนครับ
บ้านมันออกจักโตบัดนี้
ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของหนูแล้วก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ตัวผู้ตัวแม่ความสมบูรณ์ของน้ำเชื้อจังซี่นะครับบางเทียกับตัวหนึ่งก็มี
ประมาณบ้าน อ๋อ โดย อุ้ยตัวเดียวก็มี
ครับสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวจนฮอดสิบห้าสิบหกตัวก็มีนะครับ
อยู่ในคอกเฮาเนี่ยในฟาร์มเฮานี่ว่าเถาะ
แมนครับ แมนครับ
ตัวเฉลี่ยก็อยู่ประมาณห้าตัวสิบตัวนี่เนาะ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับสิบถอยนะครับสิบถอยสิบเอ็ดสิบสองก็มี
ประมาณสิบถอย
ครับ
อืม
แต่ถ้าออกลูกหลายลูกเขาก็ตัวน้อย
อ
ถ้าออกืลูกอยู่ประมาณห้าหกตัวพอดีพอดีครับ
ม มันก็จะใหญ่พอดีลูกก็สิสมบูรณ์
ครับลูกจะสมบูรณ์ ประมาณนั้นครับ
อืม บัด การให้อาหารเราให้จั่งใดบัดนี้ฮะให้อาหาร
ให้อาหารก็ให้ยามมื้อแลงนะครับก็ประมาณสี่โมงห้าโมงแลงก็เริ่มให้แล้วครับ
ให้ สี่โมงแลงห้าโมงแลงนั้นก็เริ่มให้แล้ว
ครับ ครับ
อาหารเรามีหยังแหน่อาหารเรา
อาหารผมก็มีเป็นหลักๆก็นี่ก็ข้าวเปียก ข้าวเปียก
ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวเปียกเราเนี่ย
แม่นครับ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเรานี่แหละติ
แม่นครับข้าวเหนียวข้าวเจ้า
แล้วมีมีหยังอีกบัดนอกจากข้าวเปียก
ก็มีหัวอาหาร
หัวอาหารเป็นหัวอาหารไก่หัวอาหารปลาดุก
หัวอาหารหมูครับ
หัวอาหารหมูโอ้มันอ้วนเดะ
ครับโปรตีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับสิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะครับ
ครับ สิบแปดถึงยี่สิบเป็นอาหารหมู
กับหัวอาหารปลาดุกแน่สลับซับเปลี่ยนกันไป
เรามาใส่เครื่องบดบ่หรือเราผสมกันซื่อ
ของผมนี่ยังบ่ทันได้มีเครื่องบดครับแต่มีผสมออกนะครับผสม
ผสมแล้วก็
ตามอัตราส่วนนะครับ
อืม อืม
ครับ ก็หาผักข้างต่างหญ้าก็เป็นผักพวก หญ้าหวานนี่เปียอิสราเอลที่ปลูกไว้แน่นะครับอยู่หลังบ้านนะ
ครับครับ
ก็ปลูกไว้ให้เพิ่นกินแน่
อืม
ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็หาได้ตามเกิดตามมีอ้อยซอยปีมั่นจังสินะ
ครับครับ
เขาก็กินของพวกนี้แหละ
บัดนี้การขายเราขายแบบใดบัดการขายเราขายเป็นชุดเล็กชุดใหญ่คือของเสือนี่บ่หรือแนวใดการขาย
ขายนี่ มันเริ่มไปตั้งแต่ อายุหนึ่งเดือน
โอ้เดือนหนึ่งมันก็ยามันหย่านมแล้วเนาะ
ครับ ครับหนึ่งเดือนเริ่มขายได้ครับพ่อยานมนี่คือเริ่มเป็น ธุรกิจได้เลยครับ ขายได้เลย
ครับ เฮาเฮามาขายนี่เฮามาขายเป็นตู้หรือเฮาขายเป็นชุดคือสิเอาไป
ถ้าถ้าหนูนี่ ก็แล้วแต่แล้วแต่ไอ้ลูกค้าผู้คนมาซื้อผู้ลางคนเพิ่นก็ซื้อหนูใหญ่ผู้ลางคนเพิ่นก็ซื้อหนูน้อยประมาณนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ คือหมายถึงว่าเราบ่ได้ตายตัว
แม่นครับบ่ตายตัวว่าต้องเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องเป็นยังไงเป็นมันมันมันตายตัวบ่ได้ครับ
อ่า
ผู้ลางคนก็มาเอาหนูน้อยสองสามเดือนไปขุนเอา
ครับ
ผู้ลางคนใจอ่อนแน่ก็เอาหนูที่ที่เฮาที่เฮาเพาะไว้มันส่งสีมีลูกแน่จังซี่
มันมี
ผู้ลางคนก็เอาแบบนั้นนะมันบ่คือกัน
อ๋อ
นะครับ ผู้เพิ่นมาซื้อก็ได้
เฮาถามเฮาซื้อจั่งใดวะซื้อเฮานี่ซื้อ
ซื้อผมซื้อมนชัยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่มนชัยฟาร์มนะครับนี่แหละ
ซื้อนี่เลย
แมนครับ
ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้
แมน
เบอร์หยังคือเบอร์เฮา
ศูนย์แปดเจ็ดครับเก้าเจ็ดหกห้า
อ่า เบอร์
สองเจ็ดเจ็ดนี่แหละครับ
อ่า เบอร์นี้เนาะ
แมน
ครับตั้งตั้งอยู่บ้านหยังคือ
ไอดีไลไอดี ตั้งอยู่บ้านบะย่าเหนือครับบะย่าเหนือหมู่เก้า
อ่า ครับ
ตำบลหนองยองอำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อ่า ผู้ใดสิมาศึกษาดูงาน
ก็ยินดีต้อนรับครับ
ก็ยินดีต้อนรับ หรือสิมาซื้อ หรือสิมาเบิ่งก่อนก็บ่ได้ว่ากัน
แมนครับยินดีต้อนรับ
ครับ แต่เฮาขอเบิ่งฟาร์มกันบัดนี้
โอเคครับเรียนเชิญครับผมเชิญครับ
สิได้ ครับครับ
นี่นะครับก็คือเป็น
ได้
บ่อแบบนี้นะครับสำหรับของผมนะเป็นบ่อแบบนี้
ครับ อ่า
นี่หนูจะเป็นหนู หนูเพียกนะที่เป็นหนูเพียกนะ
นะครับ
หนูเพียกผสมกับหนูพุกหนูแผงนี่นะครับนะ
อืม
เขาได้ลูกสองหุ่นสามหุ่นแล้วนะครับ
อืม นี่ก็
แมนครับ
นี่ก็เป็นกับข้าวคือว่าเนาะอาหารเนาะอาหาร
แมน
ตัวนี้ตัวแม่สองบ่นี่
แมน
แม่สองผู้หนึ่ง
แมนครับ
อันนี้ลูกลูกเพิ่นได้ จักมื้อจักเว้นล่ะครับลูกเพิ่นน่ะ
ตัวใหญ่นี่ก็รู้สึกว่าจะได้เดือนกว่าๆแล้วครับนี่จะจับออกแล้ว ตัวน้อยก็รู้สึกว่าจะเข้าเดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่าๆโอ้นี่มันคือเป็นเผือกจังซั่นนี่มันเป็นสีจังซี่บ่ฮะ
ครับ แมนครับ
มีตัวเดียวบ่ฟาร์ม
เพียกนี่เพียกเลียดร้อยนะครับเพียก
บ่
ตาแดงครับเพียกมีชื่อสองประเภทมีเพียกตาดำก็เพียกตาแดง
มีตัวเดียว อ๋อของเฮาจักตัวในฟาร์มเฮา
นะครับ มีตัวเดียวนี่แหละครับ กำลังเพาะพันธุ์เอาลูกเขาอยู่
อืม อืม เอา
ครับ
โอ้
เห็นไหมครับ นี่ผมจับโซ่ให้เบิ้งเสีย
อืม
จับเลยครับโชว์เลย
มันบ่กัดคนบ่
บัวครับจับเลยครับนี่หนูผมนี่ป้ามผมนี่จับเลยนี่นี่จังสิ
บ่ อืม
จับเลยครับนี่ไปใช้ก็ไปได้ครับนี่เห็นบ่นี่
อ
เห็นได้สบายสบายหนูหน่อยซุ่มนี่
ืม อืมบ่หนีไปไส
ครับ
โอ้เอาเอาเพิ่นลงซะเดี๋ยวผมสิไปถ่ายในคอก
เอาลูกอ่ะเอาเอา
แสดงว่าเขาจับเด่นกับเพิ่นตลอดตอนนี้
ครับผมมีเรียกกันเล่นยุ่งสินะเจ้านาย
เออ
เล่นไปให้ความผูกพันกับเขาเขาหักเขาเขาหักเขา
อ่าครับ อืมเขาก็เนี่ย
มันก็เกิดความคุ้นเคย ระหว่างคนกับสัตว์
อืม จ้ะ โอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
มาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยากได้อันนี้พร้อมขายแล้วบ่นี่คือตัวเท่ากันนี่
แมนครับพร้อมขายแล้ว
อืม
อันนี้ก็อยู่ประมาณที่เดือนกว่าๆเองครับนี่
อู้นี่ไงปานนี้บ่เดือนกว่าๆ
จะเข้าสองเดือนแล้วครับนี่จะเข้าสองเดือนแล้ว ครับ
อืม
คือระบบน้ำนะครับระบบน้ำนี่เป็นท่อน้ำดีนะครับเป็นท่อน้ำดี
อ่า
นี่ก็คือหนูจะได้กินน้ำสะอาด
ครับ
ได้กินน้ำสะอาด แล้วก็นี่เป็นท่อน้ำเสียนะครับเนี่ย
อืม โอ
นี่เป็นท่อ้น้ำเสียถ้าเวลาหนูกินนะครับหนูกินถ้าส่วนน้ำเสียนะครับ
ครับ
นี่คือก๊อกแบบระบบน้ำให้หมูนะครับเนี่ย
อืม
เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะหนูจะมาแตะตัวนี้น้ำก็จะไหลออกนะครับ
อืม อืม
ถ้าเมื่อน้ำไหลออกน้ำสกปรกนะครับซึ่งจะไหลออกมานี่นะครับนี่จะไหลออกมาตัวนี้เฮาก็
อืม
เนี่ยนะครับจังเสียนะ
อ
เนี่ยื
มโอ้ยหนูมีตัวงาม อ่าโอเค แบบนึง อันน้ำนี่เขายกได้เลยเนาะนี่เนาะยกเนี่ย
ครับยกออกได้ครับยกออกได้เปลี่ยนท้ายได้ครับ
นี่ ยกออกได้ครับเปลี่ยนไทยสบายเลยโอ
แม่นครับแม่นครับ
้
นี่ตัวนี้ก็เชี่ยงครับเชี่ยงครับเชี่ยงเชี่ยงเบิดนี่ตัวเมีย
โอ้ อืม
นี่ตัวเมียเชี่ยงเบิดครับนี่
โอ้ยบ่แม่นโลกวนแล้วนี่
โลครัวครับบ่ต่ำจะโลสี่โลห้าครับนี่
ตัวนี้ อืม
นี่จังสิ เชี่ยงอุ้มได้เล่นได้ครับหนูซุ่มนี่บ่ต้องห่วง
อืม ครับอืม เดี๋ยวโอ้
แต่ว่าตัวนั้น
เดี๋ยวขายแน่ไว้บ่
ดื้อเขาห่วงลูก
โอ้คอกคอกรวมนี่เป็นหนูหนูขุน
แม่นครับหนูขุน
ความที่จะจำหน่ายบ่ยังไง
ครับจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์นะครับสำหรับหนูช่วงนี้นี่
นี่เป็นพ่อพันธุ์ อืม
เนี่ย แปดขีดเก้าขีดแล้วครับหนูนี่
อืมเท่าใดนี่สองเดือนไปฮะ
หนูซุ่มนี่สิเขาสี่เดือนแล้วครับนี่
โอ้สี่แล้วพร้อมที่ผสมพันธุ์เนาะ
ครับสิเขาสี่เดือนแล้วครับพร้อมที่จะผสมพันธุ์พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์
โอ้ อืมเดี๋ยวนี่แต่ตัวงาม
หนูซุ่มนี่ ครับ
อุ้ยคุณน่ะ สามอันนี้ก็พร้อมที่จะจำหน่าย
แม่นครับแม่น
ครับพี่น้องผู้ใดจะได้ช่วงนี้ก็มาเอาเลยบ่ต้องรอ
แม่นครับ ก็ต้องรอเพราะว่าสินค้าเขามีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออช่วงนี้ มีมีอยู่แล้ว โอ้บ่ได้ขาดแคลนแล้ว
แม่นครับ
เอาบ่ได้บ่นี่วะ
อีกบ่อนี่ก็จำหน่ายออกไปเลี้ยซ้ำนี่แหละครับนี่เลี้ยหนูหาตัวบ่อนี่
อืม อืม